เมื่อพูดถึงจักรวรรดิกาแล็กติกเนี่ย เราจะขาดอะไรไปไม่ได้นอกจาก TIE Fighter และแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องมาคู่กันนั่นก็คือ Star Destroyer และในวันนี้เราจะพามารู้จักกับยาน Star Destroyer ของ Grand Admiral Thrawn อย่าง Chimaera ซึ่งข้อมูลทั้งหมดผมได้มาจากวิกิพีเดีย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของ Legend หรือ Canon บ้าง ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ Chimaera เป็นยาน Star Destroyer Imperial One Class ของ Galactic Empire ที่ได้รับการดัดแปลง โดยมี Grand Admiral Thrawn เป็นผู้บังคับการ ในยุค Galactic Civil War ยาน Chimaera ถือเป็นยานตรงให้กับจอมพลทรอนหลังจากที่เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพลเรือจัตวา จนต่อมาเขาได้เป็นพลเรือเอกของกองเรือเฉพาะกิจที่ 96 และได้โอนคำสั่งของเขาไปยังกองเรือที่ 7 หลังจากที่เขาได้เลื่อนเป็นจอมพลเรือ ชะตากรรมสุดท้ายของ Chimaera ในช่วงการปลดปล่อยโลทาลดาวบ้านเกิดของเอสราบิเจอร์ซึ่งกลุ่มกบฏฟินิกซ์ต้องการที่จะปลดปล่อยโลทาลบ้านเกิดของเอสราโดยการหลอกล่อให้สตอร์มทรูเปอร์และกองทหารทั้งหมดมารวมกันในฐาน เพื่อหวังที่จะทำลายทั้งฐานและทหารไปพร้อมกัน แต่ในตอนนั้นยาน Chimaera ได้มาถึงโลทอลพอดี และทำการโจมตีไปที่เมืองโดยที่ไม่เสียทหารเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งทรอนได้ขอให้เอสรายอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไข และเขาจะยอมหยุดโจมตี แต่ในตอนนั้นนักบินหนุ่มฝ่ายกบฏคนหนึ่งที่ชื่อว่ามอสและอดีตทหารโคลนหน่วย 104 อย่างกัปตันวูฟหรือ CC3636 ได้มาพร้อมกับฝูงวานเพอร์กิล ซึ่งการมาของฝูงเพอร์กิลทำให้กองยานของทรอนเสียหายอย่างหนัก และพวกมันก็ได้พายาน Chimaera เข้าสู่ hyperspace โดยที่เอสราบิเจอร์ก็ติดไปด้วยเช่นกัน และก็ไม่มีใครรู้ว่ายาน Chimaera ไปโผล่ที่ไหน จนมารู้อีกที Chimaera ไปโผล่บนดาวเพโลเดียที่อยู่นอกกาแล็กซี่ของ Star Wars จนหลังจากจบสมรภูมิที่เอนดอร์ใน Star Wars ภาคที่ 6 Return of the Jedi หลังจากที่ทรอนออกไปเที่ยวเล่นนอกกาแล็กซี่มาถึง 5 ปี เขาก็พร้อมที่จะกลับมากาแล็กซี่ของตัวเองอีกครั้ง ซึ่ง Chimaera ได้เข้าเทียบท่ากับ Eye of Sion เพื่อที่เขาจะได้กลับไปที่กาแล็กซี่ของตัวเองในที่สุด ส่วนที่มาของชื่อ Chimaera ทรอนได้ reference มาจากสัตว์ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Chimera เป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์แพคคอดมันเป็นสัตว์ในตำนานที่อาศัยอยู่ในเขต Unknown Region มันเป็นสิ่งมีชีวิตสามหัว มีร่างกายเป็นแมงมุม มีหัวสองข้างเป็นมังกร และมีดวงตาเป็นงู และเนื่องจากมันเป็นสัตว์ในตำนาน จึงไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่จริงหรือเปล่า แต่เดาว่าทรอนน่าจะชื่นชอบมันพอสมควร มาในส่วนของการผลิต Chimaera ก็เหมือน Star Destroyer ลำอื่นๆที่ถูกสร้างในที่เดียวกัน การดำเนินสายการผลิตก็คือยาน Star Destroyer Imperial One Class ข้อกำหนดทางเทคนิค ความยาว 1,600 เมตร ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไอออน KDY Cygan Spaceworks Gemon 4 จำนวน 3 ตัว
ระบบ Hyperdrive ของยานอยู่ที่คลาส 2.0
เกราะ Reflector Shield 72X จำนวน 2 ตัว มาในส่วนอาวุธของยานได้แก่ ปืนใหญ่เทอร์โบเลเซอร์ XX9 Cannon จำนวน 6 ป้อม พร้อมกับปืนเทอร์โบเลเซอร์ขนาดกลาง 3 ป้อม และปืนใหญ่ไอออน 6 ป้อม รวมทั้งเครื่องยิงโปรตอนตอร์ปิโด ตัวยานสามารถบรรจุยาน Starfighter ขนาดเล็กได้จำนวน 72 ลำ ได้แก่ TIE Fighter ที่เป็นยาน TIE ขนาดมาตรฐาน TIE Interceptor ที่เป็นรุ่นอัปเกรดจาก TIE Fighter TIE Advance ที่มีแค่เวเดอร์ใช้อยู่แค่คนเดียว TIE Reaper ที่ใช้บรรจุทหาร โดยเฉพาะ Death Trooper หรือแม้กระทั่ง TIE Defender ที่เป็นโปรเจกต์ของทรอนเองก็ตาม และตัวยานสามารถบรรจุเจ้าหน้าที่และลูกเรือทั้งหมด 37,085 นาย ต่อมาจะเป็นในส่วนประวัติของ Chimaera Chimaera เข้าประจำการในยุคจักรวรรดิกาแล็กติก ในขณะที่เมล็ดพันธุ์แห่งการต่อต้านเริ่มแผ่กระจายไปทั่วกาแล็กซี่ Chimaera ถูกส่งให้ไปกำจัดการลุกฮือของกลุ่มกบฏในช่วงแรก โดยมีนาวาตรีคาริน ฟาโรเป็นเจ้าหน้าที่คนแรกของซิธซึ่งทรอนเขาได้ใช้ความสามารถอันชาญฉลาดของตัวเองเพื่อกำจัดศัตรูของจักรวรรดิซึ่งมีกบฏอยู่กลุ่มหนึ่งที่เจ้าคิดเจ้าแค้นกับทรอนเป็นพิเศษ ซึ่งอยู่ภายใต้แกนนำโดยไนท์วานหรือชื่อจริงเนวิลซิกนี ซึ่งพี่แกเป็นตัวซวยของทรอนมาหลายปีแล้ว ถึงแม้จะไม่เคยรู้จักกันอย่างเป็นทางการก็ตาม ในเวลาต่อมาไคเมราได้รับคำสั่งให้ไปช่วยเหลือยานบรรทุกทหารเซมเปอร์ ซึ่งยานเซมเปอร์ถูกโจมตีโดยยานฟริเกตของฝ่ายกบฏอย่างกัตติลุส และยานสตาร์ไฟเตอร์อย่าง V-19 ทาวเรนส์สมัยสงครามโคลน ซึ่งทรอนนั้นเชื่อว่ายานเซมเปอร์น่าจะถูกโจมตีโดยกลุ่มกบฏของไนท์วาน เมื่อได้ยินดังนั้นไคเมราจึงจะไปให้ถึงที่เกิดเหตุโดยเร็วที่สุด ซึ่งทรอนได้สั่งให้เจ้าหน้าที่คารินเตรียมอาวุธของยานให้พร้อม แต่เมื่อไคเมราออกจาก hyperspace ทุกอย่างก็สายเกินไป เพราะว่าตอนนี้ยานเซมเปอร์ถูกโจมตีเสียหายอย่างหนัก และยานไม่มีผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว ซึ่งทรอนได้ตรวจดูบันทึกการเดินทางของยานลำนี้ และปรากฏว่าจุดหมายของยานลำนี้คือสถานีอวกาศแลนเซน26 และได้รับข้อมูลมาอีกอย่างหนึ่งว่ายานเซมเปอร์ได้บรรทุกนักโทษที่เป็นเผ่าวูกี้มาด้วย ซึ่งคาดว่าพวกวูกี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วเรียบร้อย ซึ่งทรอนนั้นรู้ได้ทันทีว่ากลุ่มกบฏพวกนี้เดินทางไปที่ไหนต่อ ยานไคเมราและฝูงยานลำอื่นๆ เข้าสู่ hyperspace เพื่อไปที่สถานีอวกาศแลนเซน26 ซึ่งมันเป็นที่คุมขังนักโทษเอาไว้ใช้แรงงานในการสร้างดาวมรณะเดสตาร์และในอดีตมันก็เคยเป็นป้อมปราการของฝ่ายแบ่งแยกมาก่อน และเมื่อทั้งกองยานมาถึงก็พบว่าสถานีอวกาศแห่งนี้ถูกพวกกบฏยึดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเบื้องหน้านั้นเองก็คือยานกัตติลุสที่เพิ่งโจมตียานเซมเปอร์ไปหมาดๆส่วนสาเหตุที่สถานีแห่งนี้ถูกบุกยึดได้ง่าย นั่นก็เพราะพันเอกเซนนอกที่เป็นผู้บัญชาการสถานีไม่มีกำลังพอที่จะคุมนักโทษได้หมด บวกกับว่าการมาของกลุ่มกบฏกลุ่มนี้ได้ปล่อยนักโทษออกมาหมดเลย การยึดสถานีอวกาศแลนเซนก็เลยไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถึงจะยึดสถานีแห่งนี้เอาไว้ได้ แต่การที่จะบวกกับกองยานของทรอนไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งทรอนไม่รอช้าสั่งให้กองยานสตาร์ไฟเตอร์ของเขาโจมตีไปที่ตัวสถานีอวกาศโดยตรง ซึ่งเป้าหมายก็คือห้องแบตเตอรี่และศูนย์รวมตัวของพวกนักโทษ แต่ถึงอย่างนั้นกองยานสตาร์ไฟเตอร์ของกลุ่มกบฏก็ไม่ยอมง่ายๆ และพวกเขาได้เข้าปะทะกับกองยาน TIE ของทรอน จึงทำให้กองยาน TIE ไม่สามารถโจมตีสถานีอวกาศได้เต็มที่ ซึ่งทรอนได้สั่งให้ทั้งกองยานใช้ปืนใหญ่เทอร์โบเลเซอร์โจมตีไปที่ตัวสถานีอวกาศโดยตรงเพื่อเพิ่มการโจมตี จนในที่สุดสถานีอวกาศแห่งนี้ก็ถูกทำลายย่อยยับ จากนั้นทรอนก็สั่งให้ทั้งกองยานหันปืนไปโจมตียานกัตติลุสแทน จนในที่สุดภารกิจของกองเรือที่ 7 ของเขาก็สำเร็จ ในช่วง 9 ปีก่อนยุทธการยาวิน ผู้ว่าเควสแห่งดาวโบทาเจฟตัดสินใจเป็นศัตรูกับพวกจักรวรรดิ และผู้ว่าเควสได้ประกาศให้ดาวของเขาเป็นอิสระจากการปกครองของพวกจักรวรรดิ โดยให้เหตุผลว่าจักรวรรดินั้นปกครองกาแล็กซี่ด้วยความเผด็จการ และกดขี่ข่มเหงประชาชนและไม่ยอมต่อกฎหมาย และทั้งหมดเป็นข้อความที่ประกาศใน Declaration of Rebellion ในเวลาต่อมาพลเรือเอกจอร์จโดนาเซียสขอเข้าพบจอมพลทรอนบนยานไคเมราเพื่อที่จะหารือในการยึดดาวโปรทาเจฟกลับคืนมาสู่จักรวรรดิและเมื่อได้ยินดังนั้นทรอนจึงไม่รอช้าสั่งให้ไคเมราพุ่งหน้าไปที่โบทาเจฟและเมื่อไคเมราวาร์ปมาถึงที่โบทาเจฟพวกเขาก็เปิดฉากโจมตีใส่โบทาเจฟทันทีแต่ถึงอย่างนั้นการป้องกันของโบทาเจฟก็หนาเกินไปซึ่งแน่นอนว่าไคเมรามาแค่ลำเดียวก็เลยไม่สามารถทำอะไรโบทาเจฟได้และเมื่อเป็นอย่างนั้นทรอนจึงสั่งให้ยาน Starfighter ของเขาทำลายป้อมปืนของโบทาเจฟให้หมดส่วนไคเมรานั้นก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ไปโจมตียานคอร์เวต CR-90 ที่อยู่ข้างหน้า2ลำจนในที่สุดก็จัดการไปได้ลำหนึ่งแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำให้การป้องกันของโบทาเจฟลดลงเลยแม้แต่น้อยซึ่งต่อมาทรอนได้สั่งให้กองยานไทบอมเบอร์ที่เป็นยานไทที่ใช้ทิ้งระเบิดไปโจมตีพื้นผิวของดาวโบทาเจฟโดยตรงซึ่งการโจมตีครั้งนั้นประสบความสำเร็จทำให้กองกำลังของโบทาเจฟระส่ำระสายอย่างมากส่วนไคเมรานั้นมุ่งเน้นที่จะจับกุมยานคอร์เวตอีกลำหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าซึ่งทรอนก็ได้ปะติดปะต่อเรื่องราวว่าทำไมผู้ว่าเควสถึงทำอะไรแบบนี้จนมารู้ว่าสิ่งที่ผู้ว่าเควสทำนั้นเป็นแค่กลอุบายในการหลอกล่อพวกจักรวรรดิมาที่โบทาเจฟซึ่งการกระทำที่แท้จริงของเควสก็คือขโมยงานศิลปะบนดาวโบทาเจฟและการประกาศสงครามกับจักรวรรดิจะได้ไม่มีใครสงสัยว่าเขาทำอะไรอยู่ในตอนนี้แต่แน่นอนว่าเวรกรรมย่อมมีอยู่จริงเพราะว่ายานคอร์เวต CR-90 อีกลำหนึ่งถูกไคเมล่าจับกุมไปที่เรียบร้อยแล้วทำให้ผู้ว่าเควสหนีไปได้ไม่ไกลสุดท้ายก็ต้องยอมจำนนต่อพวกจักรวรรดิหลังจากถูกจับกุมพี่แกก็ถูกส่งตัวไปที่ดาวคอรัสซองเมืองหลวงของจักรวรรดิและถูกตั้งข้อหาในการก่อกบฏและเป็นภัยคุกคามต่อพวกจักรวรรดิและด้วยผลงานในครั้งนี้ได้สร้างชื่อให้กับทรอนเป็นอย่างมากเขาจึงได้รับการติดยศเป็นพลเรือเอกและได้รับมอบหมายให้เข้าควบคุมกองเรือเฉพาะกิจที่ 96 โดยมีไคเมราเป็นเรือธงและทรอนได้รับมอบตำแหน่งผู้บังคับการเรือให้กับเจ้าหน้าที่คารินโดยมีอีไลเวนโตเป็นผู้บังคับการอีกคนหนึ่งและต่อมาไคเมราและกองเรือที่ 96 ของเขาถูกส่งไปที่ดาวแบททันเพื่อจัดการกับกลุ่มกบฏที่ก่อความลุกลามขึ้นเรื่อยๆแต่ทรอนปฏิเสธคำสั่งนี้แต่จะไปโจมตีพวกกบฏที่เกาะสกรีมแทนไคเมราและกองเรือของเขาได้เปลี่ยนเส้นทางไปที่ดาวซัมมุนเพื่อจัดการกับกลุ่มกบฏที่นั่นและชัยชนะก็ตกเป็นของกองเรือที่ 96 โดยที่ฝ่ายกบฏนั้นยอมจำนนยานรบพวกกบฏถูกทำลาย2ลำและถูกยึด4ลำและเมื่อสงครามจบลงไคเมราก็ได้กลับไปที่แบททันเพื่อเสริมกำลังให้กับพลเรือเอกดูริลและหน่วยเฉพาะกิจอย่างวันโอเติร์สซึ่งอยู่ในความระส่ำระสายโดยสิ้นเชิงเพราะว่ากองเรือลำอื่นๆถูกทำลายจนย่อยยับจากการป้องกันของดาวดวงนี้แต่กองเรือที่ 96 ไม่ได้รับผลกระทบจากการโจมตีครั้งนี้เพราะว่าอยู่ห่างจากรัศมีการโจมตีมากเกินไปและทรอนก็เดาได้ไม่ยากว่าใครอยู่เบื้องหลังการก่อกบฏครั้งนี้ทรอนจึงส่งเจ้าหน้าที่เวนโตไปเผชิญหน้ากับไนท์วันเพราะก่อนหน้านี้ทั้งกองเรือที่ 96 ก็ได้ปะทะกับกลุ่มกบฏของเขาที่เกาะสกรีมมาแล้วซึ่งการรบที่เกาะสกรีมนั้นคงเดาได้ไม่ยากว่าใครเป็นฝ่ายชนะทรอนนั้นได้สั่งให้ใช้ปืนใหญ่ไอออนโจมตีไปที่มหาสมุทรรอบๆเพื่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิจนคลื่นสงบลงทรอนและเวนโตได้ลงไปที่เกาะ และระหว่างที่ทรอนลงไป ทรอนได้สั่งให้เจ้าหน้าที่คาริน ไม่สิ ต้องเรียกว่าผบ.คาริน ดูแลกองเรือที่ 96 แทนเขา ในระหว่างที่ทรอนและเวนโตลงไปที่เกาะเพื่อจัดการกับพวกกบฏที่เหลือจนทุกอย่างจบลงก็เลยกลับมาที่แบททันนั่นเอง แต่คราวนี้ไคเมราอยู่ภายใต้การควบคุมโดยผบ.คาริน เพราะว่าทรอนและเวนโตต้องสอบสวนพวกกบฏที่เกาะสกรีมอยู่นั่นเอง ซึ่งผบ.คารินก็ทำหน้าที่ได้ดีไม่แพ้กับทรอน เพราะเธอก็จัดการกับกองยานของไนท์วานจนไม่เหลือ ซึ่งพวกกบฏได้ถอยทัพกลับไปที่เมืองเพรากอสโต โดยซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มอาคารทำให้ไคเมราไม่สามารถโจมตีได้ เพราะบ้านเมืองรอบๆจะเสียหายไปด้วย ดังนั้นผบ.คารินจึงไม่โจมตีและรอคำสั่งเพิ่มเติม ซึ่งเธอได้ขอคำสั่งจากทรอน แต่ทรอนบอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการทุกอย่างเอง จากนั้นผบ.คารินได้กลับไปรับทรอนที่เกาะสกรีม และทรอนได้กลับมาคุมยานไคเมราอีกครั้ง เพื่อจัดการกับกลุ่มกบฏของไนท์วอนที่เหลือ แต่ว่าทรอนได้เปลี่ยนความคิดภายหลัง เพราะว่าเจรจากับกลุ่มนี้น่าจะง่ายกว่า สาเหตุที่ทรอนเลือกที่จะเจรจา เพราะว่ากลุ่มกบฏกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มที่จะต่อกรได้ง่ายๆ ถึงแม้จะชนะมาหลายรอบ แต่กลุ่มนี้เวลายิ่งแพ้จะยิ่งมีใจสู้มากขึ้น นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทรอนชื่นชมและเคารพตัวของไนท์วอนอย่างมาก เพราะไม่มีใครกล้าต่อกรกับทรอนได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งนั่นทำให้ทรอนติดต่อสายไปหาไนท์วอนและคุยกันตรงๆเลย และนั่นก็เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างทรอนกับไนท์วอน ซึ่งทรอนนั้นได้เสนอให้ไนท์วอนมาเป็นพวกเดียวกับเขา และไปอยู่ที่ซิดอะคาเดมี่และเขาจะรับรองความปลอดภัยของพวกของไนท์วอนให้เอง ส่วนไนท์วอนนั้นจะตอบกับทรอนว่ายังไง เขาจะเข้าร่วมกับฝ่ายจักรวรรดิหรือไม่ ต้องมาติดตามต่อใน part ที่ 2 เลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของยานไคเมราใน part แรก ที่จริงผมว่าจะทำคลิปยาวไปเลย แต่ผมมีปัญหาเรื่องพื้นที่ในการลงคลิป คือที่จริงอ่ะคลิปเนี้ยผมเริ่มทำตั้งแต่ 2 สัปดาห์ที่แล้วแล้ว แต่ผมมีปัญหาหลายอย่างมากเลยตั้งแต่พากย์เสียงที่บ้านไม่ได้แล้วล่ะ ปัญหาแรกคือผมไม่ได้พากย์เสียงที่บ้าน ผมใช้ห้องสมุดที่โรงเรียนอ่ะอัดเสียง และห้องสมุดอ่ะมันเปิดแค่วันจันทร์ถึงศุกร์ไงเสาร์อาทิตย์ก็ทำคลิปไม่ได้อีก ปัญหาที่ 2 ก็คือไอเนี่ยภาพประกอบอ่ะผมแทบจะหามาใช้ไม่ได้เลย บางทีก็ใช้ภาพซ้ำอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ต้องทำไปเรื่อยๆ ปัญหาที่ 3 ก็คือในห้องสมุดอ่ะมันมีทีวีจอแบนอยู่เครื่องหนึ่งอ่ะแล้วเพื่อนผมอ่ะมันชอบดูซีรีส์จีนมากอ่ะมันจะไม่ยอมปิดจนกว่าจะจบอ่ะผมก็อัดเสียงไม่ได้อีก ปัญหาที่ 4 ก็คือเสียงของผมเองนั่นแหละ เพราะว่านี่เป็นคลิปพากย์เสียงคลิปแรกของผมด้วย ผมไม่เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนไง แล้วกลัวว่ามีคนมาดูเขาอาจจะไม่ชินกับเสียงผมก็ได้ ก็เลยพากย์ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า และนั่นแหละปัญหาพวกเนี้ยที่ผมเจอ มันทำให้ผมลงคลิปช้าลงไปอีก แล้วกว่าจะลงคลิปใหม่ก็อีกยาวเลย และผมอ่ะก็พากย์เสียงแค่วันละ 2-3 นาทีเองทำให้เสียงผมอ่ะฟังแล้วมันดูแบบไม่ค่อยเหมือนกันอ่ะ ดังมั่งเบาบ้างอะไรเงี้ย ส่วนที่ผมพากย์เสียงแค่เนี้ยเพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดเร็วไง ผมพากย์ผิดไปหลาย take มากเลยนะ เอาจริงอะกว่าจะพากย์ได้แต่ละทีโอ้โหลำบากมาก ส่วนข้อมูลที่เอามาแปลเนี่ยบางส่วนมันแปลยากมาก ผมก็ไม่เข้าใจไงมันเขียนว่าอะไร ผมก็ต้องมาแต่งเสริมเองให้มันอ่านได้ง่ายขึ้นเข้าไปอีก ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจคนเขียนวิกินะเขาคิดอะไรอยู่ เขาเอาส่วนที่ควรจะเล่าท้ายๆมาไว้ด้านหน้า และเอาส่วนที่ควรจะเล่าด้านหน้าไปไว้ด้านท้าย ก็งงเข้าไปอีก ผมก็เลยต้องมานั่งเขียนบทใหม่ให้มันอ่านได้ง่ายขึ้นนี่แหละ ที่จริงอ่ะผมยังมีปัญหามากกว่านี้นะ แต่ผมเอาแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ งั้นเอาเป็นว่าขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ